ครับเหลือแค่สิบสาม
แล้วในบ้านเล็กในบ้านเล็กมาชอบ drop shot แต่มาชอบน้องเอิร์นี่ได้ แล้วสุดท้ายยิงใส่ป๊อปด้านบนเจ็บหนักครับตรงนี้ดีทูอีแล้วแจสเปอร์ไปน้องเอิร์นี่
เอาดีๆ
รับจังหวะนี้ต้องได้ครับผมเออนี่ปาดมาติ
และเบียร์สิบเอ็ดในกำระเบิดแล้วปาไปด้านหน้าก่อน
เหมือนกันเราออกมากู้เอเอตอนนี้ไม่ไหวครับ
เอาละครับมาต่อมุมนี้วาวดัตโดนชาวประมงดักตกปลาอยู่เป็น RRQ Athena สามคนครับผมอยู่ริมผาสองคนเอิร์นนี่ครับผมกับทางด้าน จี ไนน์ คอนเซปต์ไหลตายไปแล้วครับวาวดัตขึ้นมาในน้ำเจอพัฟเฟอร์ไหลไปอีกคนหนึ่งครับผมรวมไปถึง ไอแม็ก ครับ
โอ้โห วงเกมนี้ครับ เอ็ม วี พี เหลือเกินผู้ชมฮะแล้วดูครับ ดี อี เช็คหน้าแล้วตามมาแล้วตัวโดนมาตีไปหนึ่งนัดโอ้โหแล้วบรรจงเคาะไป ดี ทู อี ยังไงดีครับสับสโคบมา
สี่ ดี ทู อี ครับและอีกหนึ่งทีมที่เข้ามาชิดคือโอนิกอีสปอร์ตครับ RRQ ต้องระวังโดนหลังยิงมาต้องโปรสโมกมาก่อนสองลูกครับก๊อตดาด วอลดันน่าจะรอดยากมากๆครับเออร์นี่ไหลซ้ายมาเซมเบ้กำลังจะระเบิดไปเก็บทางด้าน RRQ
อู้แล้วหลังเนินลูกเหลี่ยมจากเซมเบ้
รัศมี เบียร์สิบเอ็ดดันออกมาขวามีเปิดมาเทเลน้องดาวไปเออร์นี่ไหลมาก่อนครับผมเบียร์สิบเอ็ดยังไงครับผมจูสโมกอยู่ครับเวลมอสโดนเก็บไปแล้วสโมกลูกนี้ช่วยเซมเบ้ได้ไปสวนกับมาเฮช็อตไปเลยครับเบียร์สิบเอ็ดจีนายยังไม่ไปชูเพื่อนครับบรรจงคีเอสโมกขึ้นมาก่อนครับเพื่อให้ปลอดภัยขึ้นครับและกลางวงตอนนี้เป็นซิคาริโออีสปอร์ตครับ
แล้ววงใหม่ไปเข้าใครแล้วออกอุ้ยซ้ายบนครับอาคิวกับโอนิก แล้วเอาฟ้าแซฟฟอร์ดไปโดนรับออกอันดับที่สิบเอ็ดผู้ชมครับมีสี่แต้ม
อาคิวจีนายระเบิดลูกนี้ไปหาโอนิกเออร์นี่คานกลับมาถึงรถแล้วท่านผู้ชมครับกำลังจะชุบได้กำลังจะชุบได้แล้วก็ตัดสินใจชุบได้ครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับเหลือแค่สิบสามทีมแล้วอูซี่ดีรูอีปิดได้เป็นเทเลน็อกดาวน์ลงไปครับ
เข้าหลังบ้านมายังไม่โดนยิงผู้ชมครับชุบเออร์นี่ได้
และวงดีดในเฟสที่หกเนี่ยไม่อยู่กับบ้าน RRQ Athena แล้วนะครับ
ต้องครับอูเลยบอกแล้วไม่ผีผามผู้ชมครับทางฝั่งของตัวซิคาริโอผู้ชมครับแล้วดูวงใหม่บีบเออร์นี่มาไม่ไหวครับตายวงอีกหนึ่งครั้งสุดท้ายที่ถูกวงบีบ
ทำเลือดสู้แล้วเลื่อนหมดแล้วครับ
ต้องออกไปเลยครับ ดี ทู อี
ออกมาแล้วโล่งเรียบร้อยเป็นซิคาริโออีสปอร์ตครับผมคว้าไก่ตัวแรกของวันนี้ไปได้ฮะ
แล้ว ดี ทู อี โดนน็อกแบบนี้เขาตัดสินใจทิ้ง
เฮ้ย
ดี ทู อี เข้ามาชนบ้านของใครออนิกอีสปอร์ตออนิกบอกเพื่อนใจเย็นๆได้ไหม
ตรงนี้ครับวอร์ดัสและเคลียร์วินเทเลสออกจากเกมไปครับและจีนายปาระเบิดน้องสทิลลี่ไปแล้วมาตินเก็บคิววินเทเลสไปเมื่อกี้
เอาละครับเราดูคอนเซ็ปต์ตรงนี้เป็นน้องเออร์นี่ได้เหมือนกันครับเออร์นี่มีปัญหาคอนเซ็ปต์เก็บเออร์นี่ออกจากเกมไปแล้วจีนายตรงนี้ไปเก็บทิลลี่ออกจากเกมเหมือนกันนะออนิกอีสปอร์ตโจดาแปะไปเอโคไปเก็บซีสกาลี่ออกจากเกมแล้วบาก้าไปเก็บน็อกเบียร์สิบเอ็ด
มายังไงล่ะครับ เค โอ จี มุมนี้
โอ้โหแล้วระเบิดลูกสองจะไปโดนใครหรือเปล่ากระโดดดูอยู่นั่นแหละฮะระเบิดเจ็บระเบิดอีกลูกผมบอกเลยมีน็อก
เฮ้ย ลูกนี้ล่ะฮะโอ้
สนั่นทุ่งครับเบสเอ็ดน็อกครับเอาเลยครับว่าไงครับไอเกตรอจังหวะดีๆกำระเบิดปามันหน่วงเข้ามาในบ้านเหมือนกันแล้วโดนไอเกตมาเจ็บแต่ไม่น็อกแล้ววิ่งหนีมาก่อนอาคิวจะตีเฮ้ยแล้วด้านหลังนี่ใครฮะ
โห
มาดูกันครับว่าไอเกตจะวิวแล้วเขาเริ่มปีนเข้าบ้านมาปีนเข้าบ้านมาไอเกตรอจังหวะแล้วในบ้านเล็กในบ้านเล็กไอเกตโดนลูดน็อกจาก ดี ทู อี ครับแล้วเดินเข้ามาจังหวะนี้เก็บทางไอเกตออกจากเกมไป
เอาคิวบีแซดลูดไปนะฮะแล้วด้านนอกครับนี่ฮะอัลฟาเลสก็ยังอยู่ตรงนี้อะไรกันฮะตรงนี้
เฮ้ยแล้วเขาจะเคลียร์อีกหลังหนึ่งครับเขาจะเคลียร์อีกหลังหนึ่งครับมาชิโอแล้วยิงฟรีไปเปิดตำแหน่งมาแล้วแล้วจีนายเดินนำมาจีนายเดินนำมาแล้วพีคออกมาด้านนอกเรียบร้อยมาชิโอ drop shot แต่มาชิโอน็อกเอิร์นี่ได้แล้วสุดท้าย ดี ทู อี ครับไปเก็บมาชิโอครับเป็นเบียร์สิบเอ็ดเก็บแล้ว
เรียบร้อยครับ
ดีทู
อ่า
อี น็อก
โอทิวลี่น็อกอยู่ครับแบบนี้ทางด้านของเซมเบ้เหมือนจะเข้าไปชุบเพื่อนหรือเปล่ากับโอ้
ใช่ครับดูครับเอิร์นี่ดักไว้อยู่ตรงหลังหินตรงนี้นะครับ
เอาละครับ ดูฮะสี่ทีมนะตรงนี้นะ
อืม แล้วยิงมาของจีนายจีนายจนนี้ไปน็อกอาเดได้ขึ้นมาพื้นที่ที่ดีกว่าแล้ววินโทเลสไปน็อกบาก้าของ เค โอ จี เหมือนกันแล้วจีนายพยายามจะหันซ้ายขวาแล้วโดนยิงมาจีนายต้องหลบก่อนครับตรงนี้แล้วบูชายตรงนี้ไปเก็บบาก้าจะเกมไป
Power แปดแปดเองก็ลำบากครับแล้ว RQ ตัดสินใจขึ้นไปก่อนแล้วครับแต่จะมีแจสเปอร์กาตีครอสยิงซ้ายขวาอยู่
โอ้โหไม่ใช่แค่นั้นมีป๊อปอยู่ด้วยครับอาคิวอยู่ในแอ่งแล้วมิสเตอร์ตันน็อกโวไปครับซิคาดิโอแล้วลูดน็อกมาดีดูอีเปิดฉากน็อก headshot อาตีครับบนเขาไปแล้วยิงใส่ป๊อปด้านบนเจ็บหนักครับตรงนี้ดีดูอีแล้วแจสเปอร์ไปน็อกเอิร์นนี่ได้ดีดูอีดึงจังหวะมาแล้วป๊อปไปน็อกเบียร์สิบเอ็ดหลังต้นไม้แล้วตัดใจดึงก่อนครับเพราะป๊อปเจ็บหนักเหมือนกันแล้วแจสเปอร์ไปเก็บเอิร์นนี่ออกจากเกม
เอาดีๆ เอาเลยครับ Power แปดแปดถ้าได้ยินเสียงตรงนี้เขาน่าจะเข้ามาแจมด้วยนะครับ
โอ้โห แจสเปอร์มาแล้วครับ key man ฮะ
วิ่งมาไกลๆครับแหม่หินมันไกลเหลือเกินแล้วป๊อปสเปรย์คูณสี่ไปจีนายรอดไหมเอาอะไรไปรอดแบบนี้เอ้ยเอา
นอน นอนนอนยังรอดอยู่ไม่น็อกแล้วสวนมาดีทูอีน็อกครับแล้วด้านบนหันเป้ามาสะบัดมาแจสเปอร์น็อกจีนายไปแล้วตัวนี้เบียร์สิบเอ็ดไปส่วนน็อกแจสเปอร์เหมือนกัน
โอ้โหต่างคนต่างช่วยกันแบบนี้ดูฮะแม่
ระเบิดเถิดเทิงแล้วน้องบีมเขาระเบิดไปน้องอาร์มโจได้เหมือนกันครับ
แล้วดู
RQ กับทัมเบอร์มูช่วยกันอยู่ตรงนี้แล้วเบอร์มูน็อกอยู่สามนะเนี่ยจะเดินขึ้นมา ดี ทู อี ลูดเนินต่ำเข้ามาเวมอสไปเก็บเบวี่น็อกไปแล้วด้านล่างมีพาวเวอร์มาแจม
โอ้โห
ดี ทู อี ลำบากเวมอสเก็บไม่ก็หมายน็อกไป
หน่องดี้ต้องวิ่งไปอย่างแบบไม่ไม่สนใจครับแต่ว่าเขาเห็นก่อนครับผม
เรียบร้อย มาจากด้านล่างมาฉกแบบจังหวะ timing ดีเหลือเกินแล้วโบชิไปเก็บเวมอสจากเกมอาคิวเทน่าจบสิบเอ็ดมีสาม kill ครับโดนพาวเวอร์มาแจมแล้วพาวเวอร์ timing ดีเหลือเกิน
โอ้
ย้าย position มาเล่นตรงนี้ครับ RRQ Athena ครับ ไกลๆเป็นโอนิกอีสปอร์ตครับตอนแรกอยู่โล่งๆเลยตอนนี้มีเพื่อนบ้านมาแจมครับโอนิก โอ้โหยี่สิบเอ็ดนาทีครับ ยี่สิบเอ็ดนาทีนะผู้ชมครับเหลือห้าสิบเอ็ดอะไรครับแล้วมาแล้วครับน่าจะเป็น
ครับ
fight แรกแล้วลงจากรถลงจากรถมาจังหวะนี้ RQ ออกมารับได้ไหมแล้วได้เอ็นกอนมาก่อนจังหวะนี้จากเบียร์สิบเอ็ดและเอ็กโคเปิดหัวบูบัตได้ทางด้านหนึ่งครับผมตรงนี้เรียบร้อย ที บี อี จบในอันดับที่สิบห้าไป
โอ้โห จังหวะมาจอดเจอ RQ ดี ทู อี กับ บี เอส เอ็ด ครับ ยังยิงเคอใส่กันทั้งคู่นี้บอกเลยว่าจบวอลดัส
วาวดัตกำลังจะมาเจอ RQ จอดจอดแล้วรอรับจังหวะนี้ต้องได้ครับผมเออนี่ปาดมาตินได้ก่อนแล้วเป็น double knock ของ RRQ Athena ครับผม
โอ้โหส่งวอลดัสจบอันดับที่เก้าคุณผู้ชมครับ โอ้โห จังหวะนี้โดนรับหมดตี้เหมือนกัน
ใช่ครับผมช็อตนี้ทำได้ดีครับเป็นช็อตทำสวยเลยของ RRQ Athena ครับชาร์เปอร์ได้ยินเสียงปืนดันมาสี่คน
ถูกต้อง
ดันมาสี่คน peek ระเบิดปาลูกแรกเหมือนจะไม่เข้าลูกสองก็เข้าอยู่
ถูกต้องฮะ
นี่ลูกแรกไม่เข้าจริงด้วยครับ
ครับ อาเวจีครับไปน็อกทางฝั่งอาร์คิวหนึ่งคนเป็นดีทูอีนั่นเอง
โอ้แล้ววิ่งมาถูกโมโลทอฟที่ดักไว้ของทางด้านอาคิวเทน่าครับต้องบัมเลือดขึ้นมาก่อนครับแบบนี้ชุบไม่ทันครับผมแล้วเป็น
ต้องครับ
อาร์ วี จี ตัดดีทูออกจากเกมไปแอคโคโดนน็อกจากพัฟเฟอร์มุมนี้นอนยิงอยู่ครับแซฟฟอร์ดไปตัดซีสกายออนลี่ได้เหมือนกันมุมนี้เข้ามายันแล้วได้ด้วย อาร์ วี จี โดนสวนหายไปเลย จี ไนน์ จี ไนน์ เลือดน้อยมากแต่ว่าหลบกับรถอยู่แล้วปาดมาจังหวะนี้เรียบร้อยแล้วกระโดดยิงไปครับ
โอ้โหเป็นการกระโดดยิงของฮาเดสแล้วฮาเดสเข้ามาชาร์จในบ้านแล้วไปเดินนี่เอ็นนี่สุดท้ายเออร์นี่เจอกับฮาเดสแล้วเออร์นี่ สับแม็กสามนัดสับมาเป็นโอ้โหนี่ครับยังดีครับพี่ทอมมี่กันอีกกระบอกหนึ่ง
โอ้แล้วเอิร์นี่ทำได้สามารถกลับมาชูเบียร์สิบเอ็ดกับอีกหนึ่งคนได้เป็น จี ไนน์ ครับผมชาร์เปอร์จบอันดับที่เก้าไป
ไปน็อกพัฟเฟอร์ได้เหมือนกันแล้วมุมนี้เออร์นี่ครับไปเก็บพัฟเฟอร์ออกเกมมันแรงแล้วจบ
จังหวะเดิน
ถูกต้องฮะ
เอาแล้ว จี ไนน์ เดินล่ามาเก็บน้องบีมาเป็นบูโซนเก็บไปเหลือสามทีมโอนิกเซมเบ้ต้องปั๊มเลือดขึ้นมาก่อนครับผม
ไม่รู้ว่ามีกี่แล้วแจสเปอร์วิ่งมาเหมือนจะยาหมดเรียบร้อยแล้วขึ้นมาเจอโอดิกไหมแล้วจั่วข้ามมาโอ้โหแจสเปอร์น็อกทิวลี่ไม่ได้สุดท้ายออกอันดับที่สามเธอเลยครับโอดิกอีสปอร์ต
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เอาแล้วเป็น
อาคิวอาทีน่า
อาคิวเทน่าคว้าไก่แบบไม่ต้องปิดงานเองเลยครับ
นี่ครับผม
โอ้โห
จีนาอยู่ไกลเกินไปครับแล้วแบบนี้จะทำยังไงครับคอนเซปต์ขยับรถเข้ามามีปัญหาแล้วครับอาคิโอเทน่าคอนเซปต์เข้ามาใกล้ๆคอนเซปต์รอจังหวะแล้วขึ้น scope เห็นคนครับคอนเซปต์มินิแต่ตัวเองก็อยู่คนเดียวนะ
โอ้ใช่ครับ
คอนเซปต์อาจจะต้องถอนไปหรือเปล่าครับแต่ทางขวามาแล้วครับไม่ถอนแล้วคอนเซปต์ เหมือนจะกำระเบิดมาเนี่ยทางขวามาแล้วก็ผ่ายจุดนี้ไปน้อง เอ็ม สิบหก ของ ซี เอส เอส ทีไปแล้วก็ผ่ายเก็บ เอ็ม สิบหก ออกจากเกมครับ
ไปน็อกใส่ยี่สิบสี่ ที อาร์ ของ The Mid และนิมครับไปเก็บ คิว จี ไนน์ ออกจากเกมไปฮะจากชาร์เปอร์
เรียบร้อยครับแล้วมาตินไปเก็บยี่สิบสี่ ที อาร์ จากเกมไปเหมือนกันครับแล้ว ดี ทู อี เนี่ยน็อกอยู่ด้วยหรือเปล่า ดี ทู อี ไม่ได้น็อกนะกลายเป็นเบียร์สิบเอ็ดที่น็อกอยู่ฮะ
โอ
แล้วดูฮะชาร์เปอร์แบบนี้ครับลุมยิงฟรีหรือเปล่าเอ๊ะตายวงไป
้ย เอาละครับผมดูฮะสภาพนี้ยังไงแล้วครับและเฟสแคนโทนี่เคใส่ป๊อปแซดและบาก้าระบาระเบิดน็อกดี้ไปด้วยครับ
เอา ใช่ครับดีดีโดนน็อกไปครับแล้วเวจีเจ้านี้ไปซับดีดีจะเกมไปเออนี่ไม่มีทางเลือกขับรถเข้ามาขับรถเข้ามาเป็นบังเกอร์แล้วจอดรถเป็นบังเกอร์ไว้ครับเวจีเอาดีพีกดไป
เฮ้ย ชาร์เปอร์ฮะสิบคิวฮะท่านผู้ชม
ถูกต้องครับ
วงเขาด้วยนะ
และเออนี่ด้านหน้าไม่รอดคอนเซปต์เกมเนี่ยจะเกม อาร์ คิว เทน่าจบอันดับหกมีสองแต้มคิวครับ
เอาแล้วฮะ RRQ Athena ครับมีพีระมิดอยู่ใกล้ๆครับแต่ไม่แน่ใจว่า ดี ทู อี เนี่ยเหมือน โอ้โห
ชัดแล้วผมบอกเลยว่าชัดเจนแจ่มแจ้งครับและเบียร์สิบเอ็ดไปน็อกสโตนครับเอเมเนสครับเคลื่อนมาชนตรงนี้เบียร์สิบเอ็ดอยู่คนเดียวโอ้โหแล้วโซโดนน็อกอยู่แล้วเบียร์สิบเอ็ดโดนมาเบียร์สิบเอ็ดดึงจังหวะเบียร์สิบเอ็ดต้องหลบขึ้นมาก่อนแล้วเปิดประตูออกมาด้านนอกเบียร์สิบเอ็ดค้ำอยู่บนหัวพยายามวิวดูแล้วเขาได้ยินเสียงอยู่ด้านล่างแล้ววิวเห็นแล้วยิงลูดมาฟรีเบียร์สิบเอ็ดโดนยิงมาเหมือนกันเจ็บมา
โอ้โหท่านผู้ชมครับวัดกันเหลี่ยมต่อเหลี่ยมฮะตรงนี้ และในบ้านยังชาร์จมากกว่านี้ไม่ได้ครับยังเกรงๆกันอยู่ตรงนี้ครับแล้วเอ้าออนไลน์ยี่สิบสี่ยังเข้าใจอยู่ด้านบนแต่ว่าเขาโดดลงมาแล้วครับเบสิบเอ็ด
ใช่ครับเบียร์สิบเอ็ดออกมาด้านนอกนะครับและ ดี ทู อี เนี่ยโดนพีระมิดนะฮะที่จะเข้าร่วมอยู่ด้านหลังด้วยนะครับและเบียร์สิบเอ็ดเบียร์สิบเอ็ดรอจังหวะข้ามถนนออกมานอกริมรั้วก่อนแล้วมีการ smoke มาจากเพื่อนคอยช่วยเบียร์สิบเอ็ดแปด smoke ไปเอาตัวรอดอยู่แล้วปาระเบิดขึ้นด้านบน เอ็ม ไอ เอส เอาตัวรอดอยู่แล้วดึงสโตนกลับขึ้นมาแล้วครับรับเบียร์สิบเอ็ดกลับมานะครับส่วน เอ็ม ไอ เอส ได้บ้านเล่นครับ
โอ้โหท่านผู้ชมตรงนี้มีสามที่พัฟเฟอร์ไปน้องใส่เกงโซ่ได้ก่อนนะทีม Secret Thailand ครับ
ใช่ครับแล้วเออร์นี่พยายามจะโฟกัสด้านหลังอยู่ด้วยนะครับช่วย ดี ทู อี อยู่ครับดูครับเออร์นี่
โอ้ท่านผู้ชมครับ สามทีมอยู่ในแนวแนวดิ่งเดียวกันเลยนะ
ถูกต้องฮะ
โดนเก็บไปให้น้องดี้ครับ
ใช่ครับแล้วดูครับจีนายตรงนี้ระเบิดหย่อนลงด้านหน้า เอส วาย เอ็กซ์ โดนระเบิดไปเจ็บหนักจีนายรอจังหวะเข้าเรียบมาโอ้แล้วอยู่เต็มไปหมดจีนายเดินกลับเข้ามาก่อนเพื่อนตามเข้ามามาไม่ได้ครับตอนนี้ครับจีนายเข้ามาได้แค่คนเดียวเท่านั้น
อืม จบสิบเอ็ดไปแล้วตอนนี้แล้วพีขึ้นมาซิกนี่ เอส วาย เอ ครับไปน็อกใส่ จี ไนน์ ได้ครับ
ใช่ครับแล้วอาร์นี่จะได้เลยหรือเปล่าดีพลิกไปหาพีระมิดแล้วนะครับแล้วเบียร์สิบเอ็ดดึงจีนายขึ้นมาแล้วนะครับแต่เออร์นี่เนี่ยตามเข้ามาไม่ได้นะครับแล้วเบียร์สิบเอ็ดในกำระเบิดแล้วปาไปด้านหน้าก่อนแล้วโดนมาแต่ไม่น็อกฮาเซลโดนไปครึ่งหลอด จีนายกับเบียร์สิบเอ็ดเบียร์สิบเอ็ดหวังเจ้าระเบิดเปลี่ยนเกมเบียร์สิบเอ็ดกำให้มันหน่วงหน่วงแล้วปาเข้าไปในควันแล้วโดนรถแม่กระเด้งขึ้นมาแต่ไม่โดนใครไอรอขำอยู่จีนายน็อก
โอ้โห เอ้ย
เอส วาย เอ็กซ์ ครับแล้วจะรวบตรงนี้เลยหรือเปล่าเดี๋ยวดู RRQ Athena ถ้าคิวฟีดแม่นจะรู้ว่าเหลือคนเดียวแล้วชเวฟจะเป็นน็อกเอ็กโคซิตเหมือนกันฮาเซลเจ็บหนักฮาเซลเจ็บหนักไอสโลคายกลับมาชเวฟได้แต้มจากเอ็กโคซิตไปแล้วเข้ามาชนก็ไผ่เข้ามาดิฟเอาหลุมนี้ก่อนพาวเวอร์ไปแบกเคเวถึงตัวก่อนครับแล้วเด็ดขาดมาตรงนี้ยิงแจมมาอาคิวยิงแจมมาแล้วจังหวะนี้จีนายไปเก็บ
เฮ้ย
เอส วาย เอ็กซ์ ออกจากเกมไปแล้วก็ไผ่ไปเก็บไอสโล
Power แปดแปด เร็วกว่า RRQ ครับจังหวะนี้
ใช่ครับมาถึงจังหวะก่อนครับแต่กิววี่จังหวะนี้ไปน็อกเบียร์สิบเอ็ดได้แล้วปาระเบิดปาระเบิดไปด้านหน้าดูครับมาเล่นที่หลุมตรงนี้เหลือจีนายคนเดียวนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
และเรียบร้อยครับระเบิดนั้นแม่นอีกฮะ
เนตของ ดี ทู อี เข้าหน้าต่างนี้ไปถึงไหมไม่ได้เปิดประตูเข้าบ้านนะกอทันนี่ ลองดูกันครับ จีนายจีนายโดนเคาะมาโดนเคาะมาแล้วปอนไฟทำได้ครับเก็บจีนายบนเขาครับผมแล้วซ้ำซ้ำได้ซ้ำได้อีกหนึ่งคิวแล้วสเปซของสโตนสเปซใส่ RRQ นี่กับ ดี ทู อี เข้าไปในบ้านก่อนเลยครับ
โตนเขาจะตามมาเก็บงานตรงนี้หรือเปล่าแล้วดูครับย่องลงมาตรงเนินเขาแล้วด้านซ้ายบริเวณเอเบจากลิงก์คุณผู้ชมครับ
อาคิวนี่ระเบิดไปเก็บเลเวนคอนนอน
นี่แล้วเรียบ
drop มาจังหวะนี้เรียบไม่ถึงโอ้
แล้ว เดท
ติดต้นไม้ครับผม
ต้องครับ
เออมุดยิ้มหวานเลยฮะฝั่งซ้ายนะพี่ดิวท่านผู้ชม เฮ้ยจาสเปอร์ไปค้ำเนินซ้ายแล้ววิ่งเข้าบ้านจังหวะนี้ระเบิดไม่โดนแล้วมาชิดได้ชิดได้โซนออกจากเกมไปแล้วครับจากการยิงน็อกดาวน์ไว้รถเฟียสปั๊มเลือด
อาคิวกับลิงก์เนี่ยมาเลยว่าจ้องกันตาไม่กับพริบตรงนี้ผู้ชมฮะ
ตัดกันไปครับอาจจะเป็นหนังม้วนเดิมวีคเอนดิกเมื่อวานนะเพราะว่า
ครับ
RRQ ไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับ
อู้แล้วดูจังหวะจะออกกับเออร์นี่ครับกำมอลท็อปมาแล้วป่าไว้ดักไม่ให้ออกครับเอ็มเอกับเลเวนคอร์
โอ้แล้วหลังรถเลเวนคอโดดเข้าบ้านครับผม
โอ้โห ยังดีก็เข้าบ้านทางตรงนี้ครับโดนไปครึ่งหลอด
เอาเลยครับไฟกันไปครับเพอร์มูดรอกินพุงปลาครับผม
อุ้ย สี่เซตครับอยู่เดี๋ยวเดินใกล้มาเลยมันคอโดนจวดจากเออร์นี่ล้มไปหนึ่งเหมือนกันออกมาคู่เอ็มเอตรงนี้ไม่ไหวครับ double kill ของเออร์นี่
เอาเลยครับสี่ต่อสองครับเพอร์มูดเห็นคิวฟีดเดินขึ้นมายัดดีดูอีออกมาเล่นเนินที่สวยกว่า
ครับ
เนินที่โผล่มาครึ่งตัวแต่ว่าสเปเก็บสีเซตได้ก่อนหนึ่งดีดูอีไม่โดน damage คืนไปเออนี่ปั๊มเลือดขึ้นมาแล้วดีดูอีโดนน็อกไปครับหนึ่งต่อสามเออนี่กับเพอร์เพิลมูดเออนี่ไม่ไหวเป็นเพอร์เพิลมูดอีสปอร์ตครับผม กันเลยครับผม
เดชบุญเขาไปบวกสามจากเออร์นี่คอสพัฟเฟอร์ผู้ชมครับคมเหมือนกันก็เออร์นี่บอก
นี่คือ damage ในช่วงแรกครับผมของเกมนี้นะผู้ชมครับ
ตื่นเต้นเหลือเกินแล้ว damage มาแล้วผู้ชมผ่านมาสามไปแล้วขึ้น scope มาจากเออร์นี่ก็ใส่บาก้าเอาไปครึ่งหลอด
เฮ้ย โอ้คมจัดระยะนี้คูณสามครับท่านผู้ชม
โอ้โหเด็กสมบูรณ์ ตอนนี้ลงไปหนึ่งแล้วดูมุมนี้โดนคอนข้ามมาจากจีนครับรับพัฟเฟอร์ได้เหมือนกัน โอ้โหดีทูอีครับกัดฟันขับ buggy ไปรับแต่ปัญหาคือ โอ้โหไม่ไหวสุดท้ายดีทูอีโดนน็อกโดยลาซิโอและปิกาจูเก็บดีทูอีออกเกมหายสองครับฮาคิวจะไปช่วยเพื่อน
โอ้งานนี้ไม่สวยแล้ว เอ็ม สิบหก ไปตัดวิสัทเกมมิ่งได้หนึ่งน็อกครับเออร์นี่ล็อกอยู่ครับผมยังไงฮะจะรอดไปต่อหรือเปล่าครับเบียร์สิบเอ็ด
แล้วเออนี่ครับเป็นน้องลาซิโอจากโตเกียวแล้วมุมนี้เข้ามาชาร์จบ้างครับสองต่อสี่ถือว่าลุ่ม
เอาเลยครับโตโยอาร์คิวเทน่าลัสนาไปเก็บ ทู เค น็อกดาวน์เมื่อสักครู่นี้ลัสนาให้ช็อต ทู เค ออกจากเกม จี ไนน์ ป่านมาจังหวะนี้ติดบ้านอยู่ติดบ้านก็ตอนนี้โดนจีเซนน็อกดาวน์ลงไปเนียไปเก็บจีเซนน็อกดาวน์ขึ้นมาเทรดขึ้นเหมือนกันปิกาชูไปเก็บฝั่งนี้ไม่ได้ออกติดมุม
โอ้โหยังเข้าบ้านไม่แล้วก็เก่งโซ่ครับไปน็อกเนียจากเดียเทได้แล้วลูกนี้ เอ บี ซี ครับไปน็อกเอสซีจากเซียเดทีเหมือนกัน
เอาเลยครับระเบิดลูกนี้ จี ไนน์ rotate เป็นอีกมุมหนึ่งลัสนาไปเก็บจีเซนออกเกม reload หนึ่งทีออกมาปาดคิวออกมาปาดคิวได้มาด้วยนิวเอ็กไหลใต้บูโตมา จี ไนน์ สู้ไม่ไหวปิกาจูเก็บได้แล้วปิกาจูโดน trade จากเอิร์นี่
โอ้โหสองต่อสี่ปัญหาคือหายหมดแล้วโอ้โหพาวเวอร์จบอันดับสิบคุณเฟรม
บ้านนี้ถ้าเขาอยู่สี่คนไม่เสียเบียร์สิบเอ็ดกับทางด้าน ดี ทู อี ไปผมบอกเลยหวานเจี๊ยบครับผม
โอ้โหบ้านนี้มีรักผู้ชมครับบอกเลยตรงนี้
มีลักแน่ๆครับแต่สี่ทีมห้าอะไรครับโอ้โหหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
อ่าละฮะอาคิวชนะ
ไปหนึ่งอีกสองไปไหน
อยู่ขอบวงผู้ชมครับตรงนี้ลักษณะนี่ปั๊มยาอยู่นี่ครับแล้วคานแข่งกับวงบาก้ามาละฮะแล้วเออร์นี่ต่อสปอร์ตแล้วลุกขึ้นวิ่งมาบาก้าบาก้าชิดบ้านแล้วมาละฮะเออร์นี่มารับเออร์นี่มุมใกล้หน้าต่างตรงนี้
เรียบ โอ้ย เอาละหนึ่งต่อหนึ่งมุมนี้ first shot บาก้าทำได้ดีกว่า RRQ กำลังจะไม่ไหว RRQ กำลังจะไม่ได้ไก่ชุดนี้ไปบาก้าไม่ต้อง reload บาก้าเดินจุกไปจุกมาเล่นยังไงเล่นออกมาปาดแล้วเป็น RRQ Athena ครับผมโอ้โห
โอ้โหต้องบอกว่า first shot เมื่อกี้บาก้าครับผู้ชมฮะเกือบสร้างปาฏิหาริย์
โคตรสุด
ทีนายครับมารอจังหวะอยู่
เหมือนแกก็รู้แล้วนะครับว่า Link ที เอช เนี่ยชิดเข้ามาครับ
อืมตัวที่แยกเล่นออกมาแล้วจีนายจนนี้เป็นน็อก เอ็น พี ซี ของ Neolution Esport แล้วชนไงอาร์คิวเลอร์นี่โดนน็อกไปเบียร์สิบเอ็ดเป็นรุ่นน็อก เอ็น พี ซี ได้และคิวคิวระยะใกล้แบบนี้ปาดไปครับ
อ่า
RRQ Athena หมดทีมฮะจบ สิบสี่ มีหนึ่งคิวเท่านั้นครับ
บอกเลยว่ามีเรื่อง
คุณไม่สวยแล้ว RRQ มาเล่นบ้านเหลืองกับวิสาเกมมิ่งและเคมายิงจังหวะนี้ดีทูอีลงจากรถได้ไฟใหญ่เลยครับพี่ดิว
ดูครับอาร์ดีทูอีครับเข้าบ้านมาผู้ชมครับอาร์คิวชนะครับเจอกับวิสาเกมมิ่งครับสามต่อสี่แล้วไฟนี้มาชเมโล
มาแล้วครับ RRQ เทนาไดสี่ครับท่านผู้ชมครับแบบนี้มีปัญหาแน่นอนครับวิสาเกมมิ่งเข้าไปยัดก่อนโดน damage มากลายเป็นทีมซีเคทยิงมาครึ่งหลอดอิงฟิกควัก nade มาปาเข้าไปหลังบ้านเบียร์สิบเอ็ด
โอ้โหเหมือนจะโดนเบรกผู้ชมครับนี่โดนแจนจังหวะเข้าไปยัดวิสาผู้ชมฮะไม่ได้แล้วฟุกครับไม่ไหวครับตายวงไปหนึ่ง
ใช่ครับเหลือห้าสิบสี่ชีวิตในเฟสที่สามนะผู้ชมครับตอนนี้ยังนอนหลบไปอยู่ฮะไหลเล่นไปที่ป้อมยามแล้วครับวิสาเกมมิ่งสามคนครับ RRQ ก็เซตข้างบนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเลยครับ
ครับเหลืออีกสองผู้ชมครับสุดท้ายนี่ครับจีนายเป็นน็อกมินซี่ได้เหมือนกันเหลี่ยมนี้จังหวะวิ่งเข้ามา
RRQ กำลังจะปิดแชมป์หรือเปล่าเกมสุดท้ายตรงนี้นี่โอลูชั่นโยโร่ตัวเองเข้าไปก่อนครับผมได้ไหมครับผมแล้วมินซี่ออกไปเลยครับโดยจีนายเก็บนิวเอ็กครับผม
โอ้โหแต่คู่นี้ครับวิสากับ RRQ ก็ยังไม่จบที่ป้อมยามจบฮะ
ใช่ครับผมเอาแล้วครับกลายเป็นว่าตอนนี้เป็น Power แปดแปดนำแค่หกสิบเอ็ดคะแนน RRQ สี่คนครบทีมเดียวครับ
โอ้โหจังหวะวิ่งไปยัดครับตัวยัดไม่ตายครับตัวที่ตายคือไม่ใช่คนที่ยัดนะตรงนี้
ใช่แต่ต้องบอกเลยนะครับผมการเจิมของคุณบอมคุณล็อกลีและคุณซัฟเฟอร์ทำให้ Power ออกสิบบวกหมดเลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆครับผู้ชม
มาดุแล้วกันวันนี้แล้วดู RRQ ไอ้หน้าทีมเข้ามากลางวันวงด้านล่างวิสาไฟปฏิตรงนี้สเปย์บาร์ตี้ครับทีได้ไปเก็บบัสเมโลได้
โอ้โห ยิงฟรีแล้วปล่อยแล้วเหลือคนหนึ่งเนียนเทนโมกไปครับสำหรับวิสาเกมมิ่งและเคยเป็นงูเก็บสองไปแล้วแต่สุดท้ายไม่รอด
แฟนพาติกเป็นกูแล้วเดิน โอ้โหเป็นเอิร์ดี้ครับวิ่งเข้ามาตีเข่าจบอันดับสี่วิสาเกมมิ่งขึ้นสโคปมาสิบหกเอาไม่อยู่ว่าเบียร์ไปด็อกเกสิบหกได้
โอ้แล้วเบฟเข้ามาในเนโมแล้วโดนปีไฟปีไฟรอแล้วสุดท้ายเสียทีมจบอันดับที่สามเฉียดนิดเดียว
อู้แล้วดูช่วงครับสามต่อสี่แฟมิลี่เกม
เอาเลยครับเพอร์มูลเคยทำได้มาแล้วนะคูโนของซีซ่าแล้วโดนเปิดหัวจากจีนายเป็นสองต่อสี่แฟมิลี่เกมครับ
ครับผมรายการนี้มันก็มาแล้วขึ้นมาดันต่อจีนายดีทีพีแมนขึ้นตะกอนมาบุกกันเป็นแจ๊สเฟอร์ก็ไม่ลง
โอ้ยดูป๊อปดีๆครับพี่ดิวดูป๊อปดีๆนะครับคุณป๊อป
ครับ อุลเหลือมีป๊อปป๊อปป๊อปจะปาป๊อปปองกูลหรือเปล่าไม่ใช่
ป๊อปป๊อปเห็นป๊อปเห็นป๊อปรู้ป๊อปเบิกบานป๊อปยิงป๊อปสเปรย์ยังไม่ขาดยังไม่ขาดแล้วป๊อปมาอีกป๊อปไม่ไหวครับผมสวนหายเลยครับผม
ป๊อปแล้ว ปา แล้วเดชลูกนี้จากแจ๊สเปอร์ปาดักวูเดแจ๊สเปอร์รอเข้าหลังจากเหลี่ยมนี้แล้วปาโดนคอจากด้านขวาแจ๊สเปอร์ต้องนอนก่อนแล้วมีปาเดชไปอีกสองลูกสเปนจากแจ๊สเปอร์คูณสามลบหนึ่ง
เฮ้ย
ตัวใกล้
ได้ยังแล้วแดนเบอร์ได้ได้
กับตีตัดเป็นเพอร์เพิลบู